เอ้า จะไม่เห็นอย่างอยู่พะไง มัน บนอย่างอยู่เนี่ยจะเป็นบ้าบ่เนี่ยฮะ โอ้ตาตาก็โอ้ยเนาะแกก็โอ้ย แล้วนี่อย่างเนี่ยเป็นอย่างเนี่ย เอ้าเอ้า ไปใส่อ่ะ
แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใดคือหล่อจังไดเห็นแท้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 เห็นแท้แท้แท้ อากาศเมืองไทยมันคือฮ้อนแท้วะ เอ้าอีหมวยนี่ว่า อีหมวย มึงมานั่งเฮ็ดหยังอยู่ตรงนี้
มึงสิพากูไปไสบอกมากูมาดีๆ
แม่นี่กูจะพามึงไปหมอลำ
มึงตั๋วกู
ตัวมึงเฮ็ดหยังกูเห็นป้ายเขาติดหน้าวัดอยู่นี่นะ
กูบ่ได้เห็นเขาประกาศเด้
อยู่วัดเท่าไหร่เด้
มีฝรั่งบ่
หมวยก็ได้ ว้าว
ตั๋วกู เอาดีๆนะเนี่ย
เร็วเดี๋ยวกูจะพาไป
อย่าตั๋วกูเด้
บ่ตั๋วดอก
จะได้โทรบอกแม่กู
โทรเลย
มึงคันว่าเรื่อง
กูไม่มีหมู่ไป
กูไว้คัก อุ๊ยกูถามมึงก่อนมึงสิใส่ชุดหยังไปมึงต้องใส่กระโปรง ใส่กระโปรง
สามหวย จ้า
เฮ้ย ก็กูไปกับแกเนาะ
สามหวยจ้า
เออ
ได้ยินว่าสิไปใส่มึงหันเนี่ย
เรื่องของคน
ผีบ่เกี่ยว
เห็นบ่ออด
เออ
สามหวยส้มกู
ส่งมาจังไหน
เรื่องของคนผีบ่เกี่ยว อ่ะเฮ้ยออด บ่แม่นมันด่ากูบ่
เออความหูศึกษาเถอะเนาะมึงบอกทางมึง
เฮ้ยไอ้มวยมวยมวย อีปอบเบิ้งมันด่ากูละไปมี
มือแรงสิไปใส่ มือแรงสิไปใส่
ค่อยสิไปหาเรา
โอ้ แผนที่มันก็ถือกอยู่นี่หว่า กูจะเดินหาที่แตกอะไรวะนี่ ฮัลโหล you know นี่ดี ที ซี แกนมาเธอนก
นกนกบินบินบินเต็มอยู่
no no แกนมาเธอนก
เป็นนกนกพอนกแม่มันยังดูเดี๋ยววะ
มึงด่าแม่กูสิ
อาจารย์เก่ง อาจารย์เก่งต้องบอกได้
Okay.
ว่านะ
อย่างอด
ต้องปีมักมึงแน่นอน
อุ้ยเชื่อบ่เชื่อหรอกนะกูก็บ่เห็นหน้ามันก่อนนะดิ
แน่นอนกูว่าเห็น
เฮ้ยเก่งเก่ง ไปแพ้หมูมาหา
โอ้ย
อ่าดีครับ
โอ้ยโอ้ย
เออ
เยอะ
หมูหมูแบบว่าหมูฝรั่งข่อยได้หมูฝรั่งเดี๋ยวข่อยฟังเขาจะบอกแม่มันเนี่ยข่อยบ่รู้เรื่องเจ้าแผลเนี่ย
โอ้ยบักเพียวเรื่องแค่นี้กระจอก
สุดยอด
ออด ฟังเรื่องบ่
บอกทางออกตัวหาจะแตก เอ่อจากลักซีรีส์มาแล้วอันอันเจ้ามาแต่ทางได้
I want go to home grandmother นก Where you come from?
มันมันมาทางไหน
บอกยาวนะกูเลยเดี๋ยวกู เอ่ออันอันอีกอีกเทื่อหนึ่ง
Where you come from?
อ๋อ
มันมาทางไหนล่ะ
เออ
แปลว่าอย่างไร
กูว่าแบบฝรั่งนี่มันน่าบ่ดีมันว่ามึงฟอร์มมันว่ามันว่ามึง
มันว่ากูฟอบ
เออ
ข้ามึงเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาจากที่ไหน
อ๋อเกือบ
เกือบเกือบแล้วนะมึงเกือบแล้วนะ
เย็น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 ใจอ่อน
What your name? What your name?
น่ะนั่นมันมาจากไหนอีกเรา
เอออีกเทื่อนึง
What your name?
แปลว่าอย่างทางไหน
จัดเลย
ว่าไงล่ะ
มันว่ามึงกินแหนมปากเหม็นแหนมชิบหายมันว่า
มันว่ากูกินแหนมปากแหนมชิบหายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมึงมึงมากินแหนมหมดมึงกินแหนมบักปอบบักหนาส้นตีนบักบักแหนมแม่มึงเอ้ย
มาที่แม่มึง
เอ้ามึงเอาหน้าเป็นดิ
เป็นกูเบิร์ดว่าพวกมึงว่าอย่างกู โดยเฉพาะมึง โดยเฉพาะมึง ด่าแม่กู
มึงไปหาดาแม่เขาบอก มึงก็ใจห้อนนี่
ครับ
กูโอ้โหเนาะ
มาเลยแหละ
โอเค
ถามเลย หมดปัญหาเรื่องที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว ที่มองหาที่พัก ทั้งสะอาด โอ่โถง ราคาไม่แพง ห้องพักมีดีไซน์ ราคาสไตล์ local ไม่ว่าจะมาคนเดียว เที่ยวเป็นกลุ่ม หรือประชุมสัมมนา รีสอร์ทที่ลำปาง รับรองที่พักสำหรับทุกความต้องการของคุณได้ แล้วคุณจะเปลี่ยนความคิดที่ว่า ของดีต้องแพง รีสอร์ทที่ลำปางตอบรับสำหรับทุกความต้องการของคนมีสไตล์ โทรหาเราสอบถามและชมห้องพักได้ที่ ศูนย์ ห้า สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ถึง หก มาลำปางไม่ลำพังอย่างแน่นอนครับ
เซอร์เรียว อยากล่อคมเข้ม เติมเต็มด้วยเซอร์เรียว